สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ วันนี้พบกับรายการ Investopia นะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องหุ้นนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่คุยกันในเรื่องของหุ้นสหรัฐ เพราะว่าตอนนี้นั้นตลาดสหรัฐนั้นก็มีทิศทางที่สดใสขึ้นนะครับ หลังจากที่สุนทรพจน์ของเจอโรมพาเวลที่เวทีแจ็คแจ็คสันโฮนะครับ ซึ่งนักลงทุนก็จับตาดูตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วเมื่อมีการพูดของประธานเฟดนะครับ บอกว่าทิศทางการลดดอกเบี้ยในเดือนกันยานั้นน่าจะเจอเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ หุ้นหลายๆตัวที่ก่อนหน้านี้นั้นปรับตัวลงไปนะครับ ก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ละตัวนั้นก็ไปตามผลประกอบการของตัวเองนะครับ อย่าง NVIDIA นั้นเปิด ผลประกอบการในไตรมาสที่สองมานะครับ ในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงเห็นแล้วว่ากำไรนั้นโตขึ้นประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของยอดขายก็โตขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาหุ้นนั้นปรับตัวลงไปช่วงแรกนะครับ ก่อนที่จะฟื้นตลาดกลับขึ้นมาได้นะครับ แล้ววันนี้นั้นก็มีทิศทางที่บวกต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า ซี อี โอ อย่างเจนเซ่นหวงก็พูดในเรื่องของการที่จะทำผลประกอบการให้ดีต่อเนื่องนะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ผมทำข้อมูลมาก็คือเรื่องของดอกเบี้ยขาลงนะครับ ลงทุนหุ้นอะไรดีนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้น ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยไม่ลดนะครับ นักลงทุนก็บอกว่าตลาดหุ้นนั้นอาจจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อทิศทางดอกเบี้ยในอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่เนี่ยค่อนค่อนข้างที่จะมีทิศทางที่แน่นอนนะครับ ว่าจะปรับตัวลงในช่วงเดือนกันยาเนี่ยนะครับ เราก็มาทำการบ้านหุ้นกันแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมเอาข้อมูลมานะครับ มาคุยกับเพื่อนๆว่ามีหุ้นอะไรบ้างนะครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับ ในช่วงของการประชุมสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แจ็คสันโฮก็เป็นเวทีใหญ่นะครับ ที่ติดตามข้อมูลจาก ประธานเฟดนะครับ ซึ่ง เจอโรมพาเวลนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังเป็นไม้เบื่อไม้เมากับโดนัลด์ทรัมป์นะ เรื่องของการปรับลดดอกเบี้ย เพราะว่าทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีอเมริกาก็อยากให้มีการลดดอกเบี้ยเร็วๆนะครับ แต่ว่าเจอโรมพาเวลเนี่ยก็บอกว่า หน้าที่ของธนาคารกลางนะครับ ก็คือต้องรักษาเรื่องของ อัตราเงินเฟ้อไม่ให้สูงเกินไปนะครับ ก็กลัวว่าเรื่องผลกระทบเรื่องภาษีนะที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้สินค้าในอเมริกาแพงนะครับ เฟดก็กลัวเรื่องดอกเบี้ยขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเมื่อข้อมูลนะออกมาว่าเรื่องของการจ้างงานใหม่นะครับ ในช่วงของเดือนที่ผ่านมานั้นเพิ่มขึ้นแค่ สามหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับ ก็ทำให้ เฟดนั้นกำลังจะทบทวนนโยบายนะครับ แล้วการปรับลดดอกเบี้ยของอเมริกานั้นนะครับ เขาใช้คำว่าเออบางทีนั้นมันเป็นไซเคิลนะครับ คือดอกเบี้ยขาลงก็จะเป็นการลงไปต่อเนื่องในระยะหนึ่งนะครับ ไม่ใช่การลงแค่ครั้งสองครั้ง นักลงทุนก็เลยต้องมองหาสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนดีกว่านะครับ แล้วตลาดหุ้นก็เป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเรื่องของการลดดอกเบี้ยมันเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เดือนกันยานั้น เฟดนั้นครับออกว่าบอกบอกออกมาว่านะครับจะปรับจุดยืนด้านนโยบายการเงินนะครับ ก็คือส่งสัญญาณพร้อมจะลดดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นั้น ตลาดก็มองไปโอกาสนั้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อดอกเบี้ยลงนะครับ ก็มีกูรูหุ้นนะออกมาพูดแล้วครับว่า เรื่องของหุ้นนั้นมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ คนหนึ่งก็คืออาจารย์ชายนะครับ ก็คือชายบอลเลอร์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนักลงทุนที่คลุกคลีอยู่ในตลาดสหรัฐนะครับ ก็คงจะคุ้นคุ้นเคยกับคนนี้ดีนะครับ ตอนนี้ก็มี account ปลอมเยอะนะ เพื่อนๆต้องระวังนะครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยมีอาจารย์ชายบอลเลอร์นะครับ ที่มากดติดตามนะนะครับ ก็ จริงๆอ่ะถ้าตัวจริงเขาคงไม่ตามผมนะนะครับ แต่อันนี้ตัวปลอมเนี่ยมาตามสองคนแล้วนะ ก็คือปลอมเอาโปรไฟล์เขาปลอมมาเลยใช้ชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่มันต่างกันก็คือตัวมันจะเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถืออะ follower มันไม่เยอะนะครับ อาจารย์ชายก็บอกนะครับว่า นะครับหุ้นที่จะได้ประโยชน์นะครับ จากการที่ใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายนะครับ หรือว่าเป็น เป็น aggressive นะครับของเฟดนะครับ ในเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับ ก็ มีอยู่หลายหุ้นด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เอาจากข้อมูลนี่แหละนะครับ มามาดูกันว่าแต่ละบริษัทนั้นทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับ คือ ในภาวะที่ดอกเบี้ยมันลดลงเนี่ยครับเขาเรียกว่าตลาดมัน risk on นะครับ คือความเสี่ยงนั้นมันเปิดขึ้นนะครับ หลายๆตัวเนี่ยหุ้นมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเรื่องของสินทรัพย์เสี่ยงด้วยนะครับ นอกจากเรื่องของ Bitcoin ที่ปรับตัวขึ้นลงนะครับ แล้วก็ Ethereum นะครับ ที่อันนี้ก็มีบางตัวที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ด้วยนะครับ นะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็คือ Hood นะครับ หรือว่า Robinhood Market นะครับ อันนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายหุ้นและคริปโตสำหรับรายย่อยในสหรัฐนะครับ ก็ อาจารย์ก็บอกนะครับ อาจารย์ชายก็บอกว่านะครับเมื่อเมื่อดอกเบี้ยร่วงลงนะครับ สภาพคล่องนะครับ ก็ต้องไหลไปที่ไหนสักแห่งนะครับ ในประวัติศาสตร์ก็ชี้ว่านะครับหุ้นที่ เกี่ยวกับเรื่องของการเก็งกำไรนะครับ ก็มักจะขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับจุดเด่นก็คือมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำนะครับ ฟีเจอร์ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Meme Stock นะครับ Meme Stock ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ความหมายนะครับ ก็ผมอธิบายเพิ่มก็คือว่ามันเป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะ มีสภาพคล่องที่สูงแล้วปรับตัวขึ้นลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็บางบางคนนะครับ ก็อาจารย์ชายนะอันนี้เป็นชื่อที่ชื่อชื่อเล่นที่เราเรียกกันนะครับ แต่ว่าบางคนก็เรียกอาจารย์เชนะครับ เชบอลเลอร์นะครับ หรือว่าเนี่ยนะครับก็คือ ตามตัวสะกดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้ามาแซวนะครับ ว่าเอ๊ะออกเสียงผิดหรือเปล่านะครับ ก็ในหมู่นักลงทุนนะเห็นมีเรียกอยู่สองชื่อด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหุ้นนะครับ SoFi นะครับหรือว่า SOFI นะครับก็หลายคนนะก็เคยซื้อหุ้นตัวนี้นะครับก็บอกว่าอันนี้เป็นธนาคารอนาคตนะครับเป็นธนาคารดิจิตอลครบวงจรหรือว่า Neo Bank นะครับอันนี้ก็จะยังไม่คุ้นเคยนะเพราะบ้านเรานะเป็น traditional bank อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะมีเรื่องของธนาคาร เอ่อเป็น virtual bank นั้นก็ได้ license กันไปแล้วนะครับ สามสี่ รายนะแต่ว่าเดี๋ยวกว่าจะเปิดจริงๆก็คือปีหน้านะครับอันนี้นะครับไอ หุ้นของ SoFi นะครับก็ให้บริการสินเชื่อการศึกษาสินเชื่อส่วนบุคคลการลงทุนบัญชีเงินฝากออนไลน์นะครับก็ หุ้นแบบนี้นะครับก็จะต้นทุนในการบริหารงานนั้นค่อนข้างต่ำเพราะใช้ Data เข้ามาเป็นตัวที่ดูนะครับแล้วก็ ต้นทุนทางการเงินที่ถูกลงจากการลดดอกเบี้ยนะครับก็จะทำให้ทำให้ธนาคารนั้นได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ธนาคารที่ปล่อยกู้นะครับอย่าง การปล่อยกู้ใน การใช้ข้อมูลดิจิตอลแบบนี้นะครับการให้สินเชื่อนะครับแล้วก็การ ที่เอาเงินฝากแล้วก็เงินลงทุนต่างๆมาไว้ในแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยก็ทำให้ หุ้นตัวนี้นะครับน่าสนใจขึ้นมาในช่วงที่ดอกเบี้ยกำลังลดลงนะครับ หุ้นตัวที่สามก็คือ Coin นะครับหรือว่า Coinbase Global นะครับก็เป็นกระดานเทรดคริปโตอีกตัวหนึ่งนะครับก็บอกว่าอันนี้เป็นรายใหญ่ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐนะครับมีรายได้จากค่าธรรมเนียมซื้อขายและบริการ Custody นะครับสำหรับนักลงทุนสถาบันก็คืออันนี้เป็นเป็นเจ้าใหญ่เลยนะครับที่รับการลงทุนในส่วนของสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับก็ พอดอกเบี้ยลดนะครับก็พวกสินทรัพย์พวกนี้นะครับก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ตลาดกระทิงของคริปโตก็จะเข้ามานะครับแล้วก็ Coinbase นั้นก็ถือว่าเป็น คนที่จะได้ประโยชน์นะครับของกิจกรรมในเรื่องของการที่เกิดการเทรดคริปโตมากขึ้นนะครับ ตัวที่สี่นะครับจะเป็นหุ้นที่ชื่อว่า พี จี วาย นะครับหรือว่า Pagaya Technology นะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับเป็นฟินเทคจากอิสราเอลนะที่มาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เพื่อนๆคนไหนซื้อหุ้นตัวนี้ไว้นะครับลองลองคอมเมนต์ไว้ด้วยหน่อยหนึ่งก็ดีนะครับเพราะอันนี้นี่ถือว่าเป็น ชื่อที่ผมไม่ค่อยคุ้นนะนะครับก็ยังไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เดี๋ยวว่าจะไปดูข้อมูลเหมือนกันนะครับขอบอกว่าตัวนี้เป็น เอ ไอ วิเคราะห์สินเชื่อนะครับก็ทำงานร่วมกับธนาคารสถาบันการเงินนะครับช่วยตัดสินใจปล่อยกู้แล้วก็รับความเสี่ยง ครับก็ Pagaya นั้นนะครับได้ประโยชน์จากต้นทุนเงินที่ถูกลงนะครับแล้วก็ผู้บริโภคนั้นก็จะเข้ามาใช้ประโยชน์ ในเรื่องของโมเดล เอ ไอ อันนี้นะครับ ธุรกรรมทางการเงินต่างๆเนี่ยก็จะใช้ ในส่วนของ ข้อมูลตรงนี้นะครับมาวิเคราะห์แล้วก็ช่วยตัดสินใจในการปล่อยความกู้ปล่อยเงินกู้แล้วก็รับความเสี่ยงนะครับว่าสามารถที่จะปล่อยกู้ได้หรือไม่นะครับก็ คนอิสราเอลจะเก่งพวกนี้นะครับในเรื่องของการเขียนซอฟต์แวร์นะครับในเรื่องของการเขียนแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับก็มีพวกที่เขาเรียกว่า digital nomad นะครับหรือว่า expat นะครับเข้ามาทำงานในไทยก็เยอะนะนะครับถ้าเกิดว่าพี่เพื่อนๆไปทางเที่ยวทางสมุยภูเก็ตเนี่ยบางทีเราเห็นพวกนี้นะครับมานั่งเขียนโปรแกรมอยู่ในบ้านเรานะครับแต่ว่า ตัวนี้นะครับต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตัวที่ห้านะครับชื่อว่า Open นะครับหุ้น Open หรือว่า Open Door Technology นะครับเป็นธุรกิจของเอ่อธุรกิจที่เรียกว่า iBuyer นะครับก็คือการซื้อบ้านนะครับมือสองนั้นมาปรับปรุงนะครับแล้วก็ขายต่อ ก็ต้นทุนของการ ซื้อบ้านแบบนี้นะครับมันก็ถ้าดอกเบี้ยลงมันก็จะได้ประโยชน์เต็มๆนะครับถ้าดอกเบี้ยต่ำนะครับการซื้อขายบ้านก็จะคึกคักมากขึ้นนะครับเพราะว่าคนจะซื้อบ้านเดี๋ยวนี้ก็ต้องดูด้วยว่าแต่ดอกเบี้ยสูงนั้นก็อาจจะเป็นภาระนะครับในการผ่อนความสามารถในการซื้อบ้านนะครับก็สัมพันธ์กับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ถ้าเฟดลดลดดอกเบี้ยลงนะครับก็จะทำให้โมเดลธุรกิจแบบนี้นะครับได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ขยายตัวได้เพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อมานะครับเป็นหุ้นขวัญใจนะครับหุ้นขวัญใจผมด้วยนะแล้วก็ขวัญใจเพื่อนๆหลายคนนะครับก็คือ อาร์ เค แอล บี นะครับหรือว่า Rocket Lab ของเรานี่เองนะครับก็อันนี้นะครับกำลังมาแรงมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งห่างๆนะครับคือจะบอกบางคนบอกว่าเป็นคู่แข่งของ SpaceX เลยนั่นยังอาจจะยังไม่ใช่นะครับ SpaceX ก็ใหญ่มากนะครับเพราะว่า SpaceX มันเป็นผู้ถือหุ้นของใหญ่โดย Tesla นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ Rocket Lab เนี่ยนะครับลูกค้าก็เยอะขึ้นนะครับมีจรวดทั้ง Neutron Electron นะครับก็เตรียม นิวตรอนนั้นยิงไปแล้วนะครับเดี๋ยวปลายปีนี้เห็นว่าถ้าเกิดว่าพร้อมก็จะจะ launch เรื่องของอิเล็กตรอนนะครับจรวดที่ต้นทุนต่ำแล้วก็ขนส่งได้เยอะกว่านะครับผมเห็นมีในโซเชียลมีเดียเห็นมีรูปการแบบทำเรื่องของ เอ่อฐานยิงจรวดอันใหม่นะครับที่เป็นค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับก็เดี๋ยวไว้เอาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆนะนะครับก็บางทีหุ้นพวกนี้นะครับเราเราไม่ได้คิดนะว่าเราวันหนึ่งเราจะซื้อหุ้นพวกนี้ได้นะนะครับก็ต้องต้องขอบคุณแพลตฟอร์มต่างประเทศในไทยนะครับที่สามารถให้ซื้อหุ้น พวกนี้ได้นะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็รู้สึกมันห่างไกลนะครับเราอาจจะชอบเรื่องอวกาศเรื่องของดวงดาวเรื่องอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามันโอกาสมันยากอะนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็เปิดช่องนะให้เราสามารถซื้อได้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะทยอยซื้อได้แม้กระทั่งหุ้นที่มีขนาดที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ต้องดูนะครับตอนนี้เนี่ย Rocket Lab ก็ นะครับขึ้นมาเยอะในปีที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบปลายๆแล้วก็ประมาณห้าสิบเหรียญต้นๆนะฮะก็ ก็ถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ที่คุยไว้อะนะครับมันเป็นได้จริงอย่างที่ผู้บริหารบอกเนี่ยก็เป้าต่อไปเนี่ยมันมันเอาชนะราคาตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับมันต้องนั่นมันน่าจะเกินเป็นหลักร้อยดอลลาร์อยู่แล้วนะครับก็ต้องดูนะครับแต่ว่าบริษัทพวกนี้นะครับเป็นสตาร์ทอัพนะแล้วก็ลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กู้ยืมเงินนั้นเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดอกเบี้ยลดลงเนี่ยก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะครับจาก ดอกเบี้ยที่เป็นขาลงนะครับบริษัทต่อไปนะครับก็อันนี้ผมเพิ่งทำคลิปไปไม่นานนะก็เพื่อนๆก็เข้ามาดูมาถามเยอะนะครับโดยเฉพาะในช่องทาง TikTok นะนะครับก็คือ เอ เอส ที เอส นะครับหรือ เอ เอส ที Space Mobile นะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นโครงข่ายของเสาโทรศัพท์ในอวกาศนะครับก็อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของการ disrupt ธุรกิจ โทรคมนาคมของโลกเลยนะครับต่อไปเนี่ยใครจะตั้งเสาโทรศัพท์ไม่ต้องตั้งแล้วนะครับก็ใช้เครือข่ายดาวเทียมเนี่ยนะครับที่ ยิงขึ้นไปนะครับก็รู้สึกว่าน่าจะมี Bluebird สามนะครับที่กำลังจะขึ้นนะครับก็ ก็เป็นโครงข่ายดาวเทียมนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะใช้แบบนี้นะครับในการที่จะให้บริการวงโคจรดาวเทียมต่ำในการให้บริการสัญญาณมือถือนะครับ ก็อันนี้มันก็จะปฏิวัติเรื่องของการลงทุนของค่ายมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นพันธมิตรของเขาเนี่ยก็หลายหลายเจ้านะครับ ก็เอ่ออย่าง ของญี่ปุ่นเองนะครับ ของอเมริกาเองนะครับ ก็เข้ามาร่วมทุนในการที่จะลงทุนด้วยนะครับ ก็ทำให้มือถือธรรมดานั้นสามารถเชื่อมต่อสัญญาณได้นะครับ แม้ว่าไม่มีเสาเครือข่ายในภาคพื้นดินนะครับ ก็ในป่าในเขาในทะเลทรายอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้มือถือได้นะครับ ก็อันนี้นะครับถ้าเกิดว่า ในเรื่องของต้นทุนทางการเงินมันลดลงนะครับ ก็จะทำให้การดำเนินการโครงการต่างๆ นั้นทำได้เร็วขึ้นนะครับ บริษัทนี้นะครับก็หลายคนก็สนใจนะครับ อันนี้ก็บอกว่าเป็น เอ่อเป็น storage นะครับที่จะมาช่วยในเรื่องของการทำให้พลังงานทดแทนนั้นเสถียรมากขึ้นนะครับ ก็คือบริษัท อี โอ เอส อี นะครับ หรือว่าเอ่อหุ้นที่ชื่อหุ้นของบริษัทที่ชื่อว่า อี โอ เอส Energy Enterprise นะครับ หรือว่าเอ่อนะครับหลายๆคนก็เรียกว่า ออส นะครับ ก็ อันนี้นะครับก็เน้นตอบโจทย์ด้านพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้พวก เอ ไอ Data Center ใช้ไฟเยอะจริงๆนะครับ ก็บางอันเนี่ยเขาก็อยากจะใช้ไฟจากพลังงานทดแทนนะครับ ลมโซล่าแต่ว่าไม่มี storage ในการที่จะเก็บนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอ่อเรื่องของการทำ energy storage นะครับ ตัวกักเก็บพลังงาน แต่ว่าเทคโนโลยีที่ใช้นั้นเป็นเบสของสังกะสีนะครับ ก็ ต้นทุนนั้นก็จะต่ำลงนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีลูกค้านั้นสนใจมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะหุ้นนี้นะครับ ก็เล็งๆอยู่นะครับ เพราะว่าเออก็ดูว่าถ้าถ้าเกิดเทรนด์ของ Data Center เอ ไอ มันมาจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็คงต้องมีเทคโนโลยีพวกนี้มา back up ในการที่จะใช้ไฟนะครับ ก็ทำให้ไฟนั้นเสถียรมากขึ้นนะครับ ก็นะครับถ้าเกิดว่าการผ่อนคลายนโยบายการเงินเชิงรุกของเฟดนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยเรื่องของการลงทุนนะครับทำให้ขยายสเกลในเรื่องของการผลิตทางเชิงพาณิชย์ของบริษัทได้มากขึ้นนะครับ บริษัทที่เก้าแล้วนะครับ ก็ เอาเป็นบริษัทพลังงานอีกบริษัทหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ โอ เค แอล โอ นะครับ หรือว่า เพื่อนๆก็จะรู้รู้จักกันนะครับ ในบริษัท ที่เป็นผู้นำนะครับ ในเรื่องของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กนะครับ หรือว่า Micro Reactor นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ อย่างเอ่อตอนนี้บางอุตสาหกรรมในบ้านเรานะครับ ในผู้ผู้ทำนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ดับเบิลยู เอส เอ นะครับ หรือว่าอมตะหรืออะไรพวกนี้ก็ผมเห็นเขาเคยพูดกันนะ เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แทนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าแบบเดิมนะครับ ใช้พลังงานแบบเดิมเอานิวเคลียร์มาสร้างนะครับ แต่ว่าเป็นนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ก็ ทำให้ เกิดความมั่นคงทางพลังงานกับลูกค้าในนิคมหรือในพื้นที่อะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้ก็กำลังมีการพูดถึงนะครับ ก็มากับธีมในเรื่องของ Data Center เอ ไอ เนี่ยนะครับที่ใช้ไฟเยอะอาจจะต้องมีเครื่องกำเนิดปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเพื่อรองรับการใช้พลังงานนะครับ คืออันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า compact fission นะครับ ก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญด้านพลังงานนะครับ แล้วก็เมื่อเฟดลดดอกเบี้ยลงนะครับ ก็ช่วยย่นให้ย่นระยะเวลาให้โครงการเหล่านี้นะครับ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กนะครับ จากแนวความคิดเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดการลงทุนได้จริงนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเป็นเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ความปลอดภัยต้องใช้สูงก็ ต้องลงทุนด้วยเม็ดเงินที่สูงเหมือนกันนะครับ ใช้วิศวกรรมขั้นสูงเนี่ยถ้าเกิดว่าการกู้ยืมเงินแล้วดอกเบี้ยมันลดลงนะครับ ก็ทำให้เอกชนนั้นกล้าลงทุนมากขึ้นนะครับ บริษัทที่ สิบ แล้วนะครับก็คือ เอ็น บี ไอ เอส นะครับ อันนี้เรามันเป็นเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ นะครับ แล้วก็เป็น cloud ระดับประเทศนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า Sovereign เอ ไอ Cloud นะครับ ก็อันนี้คำพวกนี้ก็จะจะคุ้นชินกับเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คืออันนี้คือบริษัท Nobis นะครับ เอ ไอ Cloud ก็อันนี้นะครับเป็น ธุรกิจใหม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ถ้าเราไปดูรายได้นะครับ อย่าง Microsoft Google เนี่ยธุรกิจที่โตตอนนี้เลยก็คือเรื่อง Cloud นะครับ แต่อันเนี้ยเขาจะดูเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Cloud นะครับ ก็ โดยเฉพาะ Sovereign เอ ไอ นะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ Cloud อธิปไตยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นบริษัทที่กำลังมาแรงนะครับ เพราะว่าดูในเรื่องของการเก็บข้อมูลไม่พอต้องดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของการที่จะทำให้เกิด เอ ไอ Factory นะครับ ที่เป็นการลงทุน เอ ไอ ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในธีมของหุ้นที่เป็นอนาคตนะครับ การเมื่อกี้กักเก็บไฟนะครับ ผลิตไฟ อันนี้ กักเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็บริหารจัดการข้อมูลนะครับ ก็ถือว่า เป็นบริษัทที่จะได้ประโยชน์อีกบริษัทหนึ่งจากดอกเบี้ยขาลงนะครับ บริษัทที่ สิบเอ็ด นะครับ ยู พี เอส ที นะครับ หรือว่า Upstart Holding นะครับ อันนี้เป็น FinTech นะครับ FinTech ก็อันนี้ใช้ เอ ไอ นะครับ ในการประเมินเครดิตนะครับ แทนที่จะไปพึ่งพึ่งพาในเรื่องของ FICO Score นะครับ ซึ่งเป็นระบบการคิดคะแนนแบบเดิม ก็อันนี้ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยประมวลประมวลผลนะครับ ก็ผู้กู้ก็จะเข้าถึงสินเชื่อได้รวดเร็วนะครับ ในภาวะที่ดอกเบี้ยลดนะครับ สภาพคล่องล้น ก็ การปล่อยกู้นะครับ โดยใช้ข้อมูลของผู้ กู้นะครับ ก็ใช้ เอ ไอ เข้ามาประมวลนะครับ ก็อันนี้ก็จะได้ ลูกค้าที่มากขึ้นนะครับ เมื่อในสัญญาณดอกเบี้ยนั้นเป็นขาลงนะครับ บริษัทที่ สิบสอง นะครับ Circle Internet Financial นะครับ หรือว่า ซี อาร์ ซี แอล นะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นผู้ออกเหรียญ Stable Coin นะครับ ที่ชื่อว่า ยู เอส ดี Coin อันนี้เพื่อนๆอาจจะคุ้นนะครับ ถ้าเกิดคนที่เทรดคริปโตนะ ไอ้ ยู เอส ดี ที่ที่เราเห็นนะเป็นเหรียญตัวกลางนะครับ ในการที่จะทำในเรื่องของ Digital DeFi นะครับ หรือว่าโอนเงินนะครับ เป็นดอลลาร์ดิจิตอลเนี่ย อันนี้คือเหรียญตัวกลางนะครับ ก็ โลโก้จะประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น stable coin ที่อยู่ใจกลางของสภาพคล่องโลกนะครับ และนโยบายเฟดที่มีการผ่อนคลายทางการเงินมากขึ้นนะครับ ก็จะเร่งการยอมรับการใช้เงินดอลลาร์ดิจิตอลของ Circle มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ได้ประโยชน์จากทิศทางของดอกเบี้ยขาลงเช่นกันนะครับ มาถึงบริษัทที่ สิบสาม แล้วนะครับ อันนี้บริษัท MicroStrategy นะครับ หรือว่า เอ็ม เอส ที อาร์ นะครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ที่อันเนี้ยครับน่าตื่นตะลึงนะ เพราะว่าเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ แต่ว่าถือ Bitcoin รายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เขาบอกว่ามี Bitcoin อยู่ สองแสน Bitcoin นะครับ เป็นสินทรัพย์ของบริษัท ก็คูณถ้าเกิดเป็นเงินไทยนะ ก็เพื่อนๆก็คูณ สาม ล้านดูนะครับ สอง สองแสน Bitcoin นะครับ คูณ สาม ล้าน โอ้โห มูลค่าเติมศูนย์ยังไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มี asset อะนะครับ หรือว่าถ้าคิดเป็นง่ายๆ คือว่ามีมีทุนสำรองเนี่ยมากกว่าบางประเทศอีกนะครับ ถือว่ามั่นคง มั่นคงมากทีเดียว แต่ว่าอันนี้นะครับมันได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อในส่วนของราคา Bitcoin นั้นปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทรัพย์สินของบริษัทก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีการเดิมพันนะครับ รายได้กับ leverage ของ Bitcoin นะครับ เมื่อเกิดสภาพคล่องของ Bitcoin มากขึ้นนะครับ ราคาหุ้นของบริษัทก็จะวิ่งแซงสินทรัพย์พื้นฐานนะครับ ก็ใครเป็นแฟน Bitcoin แล้วถือหุ้นตัวนี้นะครับ ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เอ็ม เอส ที อาร์ เป็นยังไงบ้างนะครับ เอ๊ะผมเข้าใจถูกหรือเปล่าว่าเอ่อไอเรื่องของ Bitcoin ที่เขามีอยู่มากขนาดนี้นะครับ คือผมผมเห็นมหาเศรษฐีบางคนนะคุยบอกว่ามี Bitcoin อยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะเอ่อพัน Bitcoin อ่ะนะเขาก็บอกว่าโอ้โหเขารวยมากแล้วนะครับ อันนี้มีอยู่ สองแสน Bitcoin นะครับ แล้วแล้ว Bitcoin นี่มันมี ยี่สิบ ล้าน Bitcoin นะครับ อันนี้เขาครองอยู่ประมาณ สองแสนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลแบบนี้จริงๆนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามูลค่าบริษัทจริงๆเนี่ยมันยังไง แต่ว่าทางบัญชีน่าจะคิดยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันขึ้นลงนะ มูลค่าของสินทรัพย์ดิจิตอลพวกนี้นะครับ บริษัทต่อมาบริษัทที่ สิบสี่ นะครับ ไอ โอ เอ็น คิว นะครับ หรือว่าเป็นบริษัทควอนตัมนะครับ เป็นอันนี้นะครับก็ผมเคยคุยกับน้องนะ บางคนก็บอกว่าสนใจบริษัทนี้บ้างนะครับ มากนะครับ ไม่ใช่สนใจมากมากบ้างนะครับ แต่สนใจมากขออภัย ก็คือสนใจมากๆ เพราะว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่า quantum computing เนี่ยนะครับ ก็อันนี้ใช้เวลานานนะครับ เพราะว่ามันไอ้คอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้มันก็ความสามารถมันก็ประมวลผลได้เร็วแล้วใช่ไหมคือผมซื้ออย่างคอมที่ผมใช้ผมซื้อ สี่ ปีที่แล้วอ่ะ มันก็ได้ตั้งเอ่อสิบแปด จี บี แล้วอ่ะในการประมวลผลนะครับ แต่ไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมันความเร็วมันเยอะกว่านั้นอีกมากนะครับ ก็ อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าการลงทุนจะไปให้มัน disrupt คอมพิวเตอร์ทั้งหมดของโลกนะครับ อย่างเช่นใช้งานสำคัญสำคัญนะครับ ถอดรหัสบิตคอยน์นะครับทำเรื่องของชีวโมเลกุล เรื่องของชีววิทยาขั้นสูงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ quantum computing เข้ามาเนี่ย อันนี้ก็ลงทุนมหาศาลนะครับ การลงทุนเยอะก็ต้องอาศัยช่วงที่ดอกเบี้ยลงนะครับ ก็จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับอ่ะ มาถึงบริษัท ที่ สิบห้า นะครับ บริษัทสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อันนี้คือ Bitminer Blockchain นะครับ แล้วก็อันนี้ชื่อบริษัทค่อนข้างที่จะยาวนิดหนึ่งนะครับ Bitminer Blockchain Export to อี ที เอส นะครับ หรือว่า บี เอ็ม เอ็น อาร์ นะครับ ก็อันนี้บริษัทที่มีสินทรัพย์เป็น Ethereum นะครับ ตะกี้เราพูดถึงบริษัทที่ถือ Bitcoin ไปแล้ว อันนี้ถือ Ethereum นะครับ แล้วก็รายได้เชื่อมโยงกับ เอ่อเรื่องของผลประโยชน์จากเรื่อง Ethereum เนี่ยแหละนะครับ ในเรื่องของการ มูลค่าขึ้นลงนะครับ แล้วก็สภาพคล่องของคริปโตในตลาดนะครับ ก็การถือครอง Ethereum ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินนะครับ เป็น Treasury Export เนี่ยนะครับ ก็จะเติบโตไปพร้อมกับผลตอบแทนนะครับ ในเรื่องของการที่มีมูลค่านั้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ พวกสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ พวกนี้ก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยขาลงนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ดอกเบี้ยขาลงเนี่ยนักลงทุนก็จะแสวงหาผลตอบแทนจาก สินทรัพย์อื่นๆนะครับ ก็ราคาทองนะก็ปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็สินทรัพย์ดิจิตอลก็ปรับตัวขึ้นด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับที่ เอามาให้ เพื่อนๆนะครับได้ รับรู้กันนะครับว่าในมุมมองของนักลงทุนระดับโลกนะครับ อย่าง เชบอลเลอร์นั้นเขามองยังไงนะครับ ในเรื่องของการที่ หุ้นนั้นเป็นขาลงนะครับ เวลาสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยปรับขึ้นปรับลงนะครับ หรือว่าเกิดสถานการณ์อะไรเนี่ยนะครับ คนที่เป็นนักลงทุนที่มีข้อมูล ในเรื่องของหุ้นเยอะๆนะครับ รู้จักหุ้นเยอะๆเนี่ยก็ จะได้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเองก็ยังไม่ได้แบบมีข้อมูลเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำการบ้านแล้วก็เอามาเอาข้อมูลนั้นมาให้ตัวเองนั้นเรียนรู้แล้วก็มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะครับ ในเรื่องของ หุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนะครับ โดยเฉพาะหุ้นของอเมริกานั้นคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ แล้วอยากรู้ข้อมูลตัวไหนเพิ่มเติมนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ได้ครับ เดี๋ยวผมทำข้อมูลมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ อย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Investopia ของเราไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ